เรือไททันพาไปดูซากไททานิกเสียเงินเที่ยวละ 8 ล้าน วันนี้ผมจะพามาดูบ้านอวตารใต้น้ำกัน ที่ต้องใช้งบลงไปถ่ายทำเที่ยวละ 400,000 บาท และคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมถ่ายทำไม่สำเร็จเพราะเจอกับปัญหาใต้น้ำต่างๆมากมาย คลิปนี้ผมพาทีมงานมาถ่ายทำที่กระบี่ และอวตารของเราก็คือยูกับพี่คีน และแล้วพวกเราก็ต้องออกเดินทางแบบเหมาเรือพิเศษเฉพาะถ่ายทำ1วันเต็มมูลค่า 40,000 บาท เพื่อไปยัง location บ้านอวตาร และตอนนี้เราอวตารของผมก็ได้ลงน้ำไปแล้ว วันนี้จะเป็นการถ่ายทำที่มีความลึกและความอันตรายมาก พวกเราต้องเตรียมความพร้อมอย่างหนักเพื่อลงไปถ่ายทำใต้น้ำต้องมีการซ้อมท่าว่ายน้ำต่างๆเพื่อฝึกเข้าที่แคบที่จะเป็น location บ้านของอวตารกัน และความอันตรายคืออวตารจะไม่มีถังออกซิเจนลงไปด้วย จึงต้องมีทีม safety เติมอากาศให้ตลอดเวลา และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะดำดิ่งไปที่บ้านของอวตาร บอกเลยครับทางเข้ามันแคบมาก ใครกลัวที่แคบไม่แนะนำให้มาทริปนี้ ข้างในบ้านของอวตารก็จะมีปลาแปลกๆมากมาย และในถ้ำนี้ก็มืดมากเพราะแสงอาทิตย์ไม่สามารถส่องลงมาถึงได้ บวกกับวันนี้เป็นวันที่คลื่นลมแรงทำให้น้ำขุ่นมาก และพวกเรายังต้องเจอกับแรงกดดันใต้น้ำมหาศาล และการสื่อสารใต้น้ำที่ยากลำบาก เท่าที่ผมอ่านตอนนี้เขาบอกให้ออกไปนะครับ เนื่องจากความมืดและความอันตรายในถ้ำแห่งนี้ทำให้ผมไม่สามารถ